ถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกคนค่ะ ก็มาพบกับการ present ร้านลูกชิ้นน้องพูนทรัพย์กันนะคะ มาน้องกายมาดูกัน ก่อนอื่นนะคะ
พูดดังๆหน่อยมันจะได้ยินไหม
ก็ ได้ยินปะ ก่อนอื่นนะคะ
ไม่ได้ยิน
ก็ต้องขอบคุณคุณพี่แยมด้วยนะคะ ที่อุดหนุนทั้งอาหารช้างแล้วก็ อาหารคนกันค่ะ วันนี้ก็มีเมนูลูกชิ้นนะคะ ของคุณพี่แยมนะคะ ที่อุดหนุนให้นะคะ500 คะแนนแม่ควานก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ที่อุดหนุนอาหารให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าลูกชิ้นจะเยอะขนาดไหนกันนะคะ มาดูกันนะคะเดี๋ยวแม่ควานขอเลือกกันก่อนนะคะ มาดูตรงนี้น้องไก่ อันนี้ไม่เต็ม อันนี้ไว้ลงก่อน
ไหน
อันนี้เกี๊ยวนะคะ ก็จะเป็นไม้ละ10 บาทของบ้านพูนทรัพย์กันนะคะ เกี๊ยวน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะคะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นับ
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100อันนี้ก็10อันนี้จะเป็นไม้ละ5นะคะ 10 20 40 50 60 10 100อันนี้200 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100อันนี้300แล้วนะคะ300นะ อันนี้คือแถม ไปอันนี้ก็คือเสร็จสับนะคะ
ครบเลยเหรอ
อันนี้คือ ครบแล้วค่ะ500นะคะ อุ้ยไม่
หัวร้อนแล้วค่ะ ไม่รถแก๊สเอา
เดี๋ยวเราต่อไปก็คือจะเป็นการขั้นตอนการทอดนะคะ ทอดให้กับแม่ๆกัน
ต้องพยายามหน้าตา
บางท่านก็อดใจไม่ไหว เอามากินกันก่อนแล้วตั้งแต่เช้า
กินเลยค่ะ
พอรู้ว่ามีแม่ๆเมานะคะ บางท่านก็จะกินกันก่อนแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือน้องข้าวหอมมารอกินลูกชิ้นใช่ไหมแม่จ๋า
ฝาก FC ข้าวหอมด้วยนะคะ
ฝากได้ค่ะ ฝากเลยค่ะ
เอาไปสวัสดีค่ะเดี๋ยวเร็วคุยเดี๋ยวว่า
ปิดก่อนแล้วแม่ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นภารกิจนะคะ ส่งของให้นะคะ แต่ละบ้าน
เดี๋ยวก่อนขึ้นรถ
โดยเฉพาะเคอรี่ของเราพร้อมหรือยังเคอรี่
เคยได้ยินน้องบุญทรัพย์
ฮะ ฮะ ทำไมอ่ะ เคอรี่พร้อมอุ้ยว่าจะไปเอาโบติดให้เคอรี่เองน้องหอมเดี๋ยวคุณซับไปหา ในห้องนั้น เพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นแผนกน้องกายถือ
เยอะขนาดนั้นเชียวนะ
ใช่
ก็คิดว่าจะมีแค่ไอ้ด้านล่างตรงนี้
ทำประมาณ10 กว่าถุง10อ่ะถือไว้ก่อนน้องไก่อันนี้นะคะเตรียมพร้อมเคอรี่เราน้องบุญทรัพย์ เดี๋ยวน้องไก่ไปดูทางหน่อย เดี๋ยวแม่ใส่ผักก่อนนะคะบรรจุผลิตภัณฑ์เราก่อนนะคะ
เอาไปไหนเอาไปให้ใครมา
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆกัน
ให้บุญทรัพย์ถือ
แล้วก็เวลาส่งให้นะคะก็นึกถึงแม่ แม่ FC กันด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะคะน้องกายถือเหมือนขายอ้อยเลยอะ <laughs> ใช่ไหมมือขายอะไรนะขายกล้วยกันนะคะ แม่ท่านไหนนะคะที่อยากอุดหนุนนะคะอุดหนุนลูกชิ้นบ้านน้องพูนทรัพย์เหมือนกับคุณพี่แยมนะคะกับเหมือนกับแม่ๆทั่วๆไปนะคะ ก็สามารถนะคะ ทักแชททักไลน์นะคะ มาหาแม่ควานกันได้นะคะกับ อาหารนะคะที่เราจะจัดส่งให้กับทุกท่านในวันนี้ ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพี่แยมอีกครั้งค่ะที่
ขอบคุณครับ
นะคะที่
เป็นโม
มีโครงการดีๆอย่างนี้นะคะทำให้ครอบครัวเราเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีรายได้เสริม
มีรายได้นะคะมีรายได้กันค่ะต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะขอให้นะคะ
ครับ
ขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยยิ่งขึ้นนะคะการอุดหนุนอาหารนะคะผลิตภัณฑ์ของบ้านน้องพูนทรัพย์นะคะก็คือลูกชิ้นค่ะขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจากนี้เราไปเริ่มภารกิจกันค่ะให้น้องกายเป็นคนพาไปนะคะส่งให้แต่ละ
ลงเลย
อืม
บ้านกันเลยนะเดี๋ยวแม่จะคอย
นี่
ได้ มาดูกันนะคะเคอรี่ค่ะส่งสูงๆหน่อยลูกสูงๆหน่อยโอ้โหมาดูนะคะน้องพูนทรัพย์ถือตะกร้าเดินแล้วพ่อหลบหน่อยพ่อ <laughs> บังเหลือเกิน โอ้โหดูนะคะเดินดุมดุมดุมสูงอีกลูกสูงหนูจะไปไหนนี่พูนทรัพย์โอ้โหดูท่าทางนางนะคะจะถือตะกร้าไปไหนเนาะนี่ดูสูงสูงอีกลูกสูงสูงนะคะเคอรี่เรานะคะแม่ๆค่ะพร้อมที่ว่าจะเดินนะคะไปส่งอาหารกันแล้วนะคะ มาดูกันบ้านหลังแรกกันนะคะบ้านน้องเสาห้ากันค่ะ นำทีมโดยน้องกายนะคะโอ้ทางนี้ได้เสบียงติดมือมาด้วยนะคะ เยอะแยะกันเลยก็มี10หลังนะคะ10บ้านกัน10ท่านนะคะจะมีใครบ้างที่ได้นะคะวันนี้ เดี๋ยวเคอรี่เรามาส่งของโอ้โหดู นี่ก็มาเจอบ้านหลังแรกนะคะ บ้านเสาห้ากันค่ะ หอมจะอยู่ไหมหอม ก็มาเจอกับ เสาห้ากันนะคะ เสาห้ากับน้อง ปุ้มปุ้ย หอมมาลูกชิ้นมาส่งหอมมีใครอยู่ไหมจ๊ะ สวัสดีสุดหล่อค่ะเสาห้านะคะ ยืนจังกาอยู่ ไม่ได้ไปไหนกันนะคะ โอ้โห น้องหอมมาหยิบลูกชิ้นนะคะ มาหยิบลูกชิ้น มาหยิบลูกชิ้นจากพูนซับนะคะ เคอรี่อย่าโยนฉันนะ <laughs>
ขอบคุณค่ะกันเร็ว
แล้วเคอรี่มาส่งก่อนเร็ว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  สูงสูงบนสูงสูงหน่อยจะได้กินไหมนั่นลูกชิ้นนั่นโอ้โหถือมานะคะ ดุมดุมดุมมาเอามาให้ส่งให้กับตัวน้อยนะคะ ตัวน้อยตรงนี้รับก่อนรับก่อนรับอะลูกรับตกใจป่ะนั่นตกใจไหมกินได้โอ้รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านหลังแรกโอ้แม่แม่แม่ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
โอ้ย ข้าก่อนลูกเสียงข้า
ขอบคุณค่านะคะขอบคุณแม่แม่ FC ด้วยนะคะ
เก็บตะกร้าด้วยเก็บตะกร้าด้วย เอาตะกร้ามาเร็ว
จัดส่งให้หลังแรกแล้วนะคะป่าเราไปเริ่มภารกิจกันต่อค่ะ
ต่อนะครับผมวันนี้ มาที่บ้านน้องสายฝนนะครับ มามีควานอยู่ครับเหลือแต่เด็กชายปื้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากให้พี่ควานด้วยนะครับ3 ห่อ 4 ห่อครับผม ครับขอบคุณครับผม
ครับอันนี้ FC ซื้อให้บ่
ครับผม วันนี้มาถึงบ้านน้องโตโต้น้องตะวันกับคุณแม่นะครับ ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณไปทางพี่กายหน่อยขอบคุณครับอันหน้านั้น ขอบคุณค่ะครับมอบอาหารลูกชิ้นนะครับให้กับหลานๆนะครับผม นี่ชื่อน้องโตโต้นะครับขอบคุณครับก่อนลูก ครับ โบดู เดินมารอบๆหมู่บ้านแล้วนะครับผม โบดู นี่ลูกชิ้นของเราก็เหลืออยู่2 ถุงนะครับมา โบดู จูน แจกให้กับ ญาติพี่น้องครับ เพื่อนบ้านน้องเพลงมารับลูกชิ้นนะลูก โบดูบแม่ค้ามาส่งลูกชิ้นเร็วๆมารับมาเร็ว โบสูง สูงดีเอามา เก็บจูนสูงมารับมาเร็ว
กิน
สูง โบสูงโบสูงแล้ว รับตะกร้าด้วยเก็บอันนั้นออก เอาอันนั้นออกด้วย เอาเก็บมา เก็บ เก็บเลยเก็บ เก็บไปดิ เก็บ เก็บมา เก็บเลยเก็บ เก็บมามานี่มา ขอบคุณค่าเลยน้องเพลง ขอบคุณค่ามาเลยมา อันนี้เหลืออีก1 ถุงนะครับ แม่ค้าของเราก็จะไปมอบให้กับ ใครอีกนะครับผม กับภารกิจในวันนี้นะครับ จะได้กลับบ้านกันครับ ไปเร็ว เหลือถุงสุดท้ายแล้วครับผม ขอบคุณ คุณพี่แยมด้วยนะครับ ที่ช่วยอุดหนุน ลูกชิ้นให้ เมื่อวานนะครับผม ก็ถุงสุดท้ายแล้วครับก็จะมอบให้กับคุณป้านะครับผม
เร็ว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 มาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวให้นมกล่องนึงเร็วเร็ว
คุณป้ากับน้อง
ไหนไหนไหน
ครับ
โอ้โอ้
ส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นี่ให้คุณยายนี่เร็วให้คุณยายเอาลูกชิ้นส่งคุณยายเดี๋ยวนมให้ลูกเดี๋ยวนมให้เร็วเร็วเร็ว
ก็เหลือถุงสุดท้ายนะครับหมดไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม
เอาคุณสาวคนสวยสาวตุ้ยน้อย
ขอขอบคุณคุณพี่แยมเป็นอย่างสูงนะครับที่ช่วยอุดหนุน
สาวตุ้ยน้อยโอ้คุณซับ
ให้น้องนะครับให้ครับครอบครัวของเราได้มี รายได้นะครับผม
เอาโอ้ยมีลูกสาวก็ต้องเอายางโซ่ได้ละเนาะ
ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ
กับลูกมีลูกชายกัน
มาวันนี้ให้นมนะคะมาเจอคุณแม่พอดีเลย
อาปาก
เทใส่ง่วงเหรอ เทใส่งวงเหรออ่ะ
แต่น้อยๆนั่นแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะเอายังไง
ท่านมูลศาสตร์แล้ววะ
อยากกินอยู่เมื่อนั้น
กินมาเป็นกินมาท่านหูจักสิกิน
แต่กิน
เอาเทอีกเทอีก
ไม่เป็น
ยังมาท่านหูท่านหูจักกินอยากอยู่แต่บ่หูกิน
อ่ะ
ให้รางวัลด้วยนะครับนมเล็กตาซอย1 กล่องครับ
อะไรตาซอย
กินไม่กินไม่กินโอ้
ไม่ ไม่
กินมาเป็น
ดังนั้นกลับบ้านกันนะ ไป
ขอบคุณแม่แม่ ทุกท่าน <laughs> ทิ้งซะแล้วครับ แม่ค้าของเราก็ กลับบ้านแล้วครับเดินดุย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 ดุมดุยเลยครับผม หลังจากที่ แจกลูกชิ้นให้หมดแล้วนะครับแม่แม่ครับ ขอบคุณมากนะครับผม12เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว หันหน้ามานี่ก่อนลูก มาถึงบ้านแล้วนะครับผมขอบคุณแม่ๆนะครับที่ เข้ามาช่วยอุดหนุนนะครับ ลูกชิ้นให้กับน้องพูนทรัพย์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องพูนทรัพย์ด้วยนะครับผม ขอบคุณคุณพี่แยมด้วยนะครับขอบคุณครับ